อ๋อครับ
อ๋อ
นี่ต้องโทรเพิ่มเจ๊โทรเพิ่มเว้ยต่อสายตำรวจเลย
อยู่แค่สมุทรปราการไม่เคยไปที่อุดร
ไม่เคยครับ
ต้องให้ตำรวจในพื้นที่มาฟังด้วยครับ
ผมไปแค่สองจังหวัด
แล้วก่อนหน้านี้เคย อืมก่อนก่อนหน้านี้เคยทำเอกสารทางราชการเช่นบัตรประชาชน
เออ
หายบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
เอกสารทางราชการด้วยเจ๊ไอ้เฮียมึงเป็นทหารปะเนี่ย
ไม่เคยทำหายนะ
เออ
ไม่เคยครับ
เฮีย
สายราชการ
แล้วตอนเวลาเราทำธุรกรรมเวลาไปยื่นสำเนาบัตรประชาชนเวลาไปสมัครเรียนไปสมัครงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับได้มีเซ็นกำกับเอกสารไว้อย่าง
เหี้ย
เอ้ยสำเนาถูกต้องด้วย
ถูกต้องทุกฉบับไหมครับ
ครับสำเนาถูกต้องพร้อมลายเซ็นชื่อครับ
เลย เอ้ย
ก็เขียนแค่สำเนาถูกต้องและชื่อนามสกุลนะครับ
ครับผม
มีการเซ็นกำกับไว้ไหมครับว่าเอกสารฉบับนั้นใช้งานเฉพาะอะไร
อ่า มีวันที่กำกับไว้ครับ
เอ่อไม่ใช่ผมถามคือได้กำกับไว้ว่าเอกสารฉบับนั้นใช้งานเฉพาะอะไรได้กำกับไว้ไหมครับ
ใช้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 เจใช้
ไม่มีครับ
เขียนเขียนบอกบอกด้วยเขียนเขียน
ก็คือเซ็นแค่ชื่อนามสกุลใช่ไหมครับ
ใช่เซ็นชื่อนามสกุล
เขียนเขียน
Ugh, I don't feel so good.
จริงๆ แล้วนะครับจริงๆแล้วเวลาเราเซ็นเอกสารนะครับ
ไอ้เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงๆแล้วนะ
ผู้กองขออนุญาตแนะนำเวลาเราเซ็นต่อไปแล้วให้เซ็นแบบนี้เซ็นสำเนาถูกต้องตามด้วยชื่อนามสกุลแล้วต้องวงเล็บไว้ด้วยว่าเอกสารฉบับนี้ใช้งานเฉพาะอะไร
ผู้กองแนะนำด้วย เออ เออ
ลงวันที่ลงเวลาให้เรียบร้อยและขีดกากบาทครอบไว้ทุกฉบับนะครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับคือคือการการไม่ให้บุคคลอื่นแอบอ้างหรือนำเอกสารของเราไปปลอมแปลงเอกสารเข้าใจไหมครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับแล้วคุณเข้าใจไหมว่าคดีการฟอกเงินคืออะไรครับเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ
เออต้องเข้าใจให้เขา
นะครับเดี๋ยวผู้กองขยายความให้ฟังให้เราตั้งใจฟังนะครับ
เออใครจะฟังเออตั้งใจฟังนะครับ
การฟอกเงินก็คือเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ค้าอาวุธเงินเว็บพนันออนไลน์
เอ้ย ไม่เป็นการออนไลน์
เงินพวกนี้เราเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์เป็นเงินที่ยังไม่เสียภาษีจึงไม่สามารถจัดเข้าสู่ในระบบได้
เอ
เออ
มันจึงมี
อ
อี
กระบวนการการฟอกเงินขึ้นมาเข้าใจไหมครับ
ฟังไว้นะโด่งไอ้สัตว์ฟังไว้นะมึง
ครับผม
เออ
ไปฟอกเงินไว้ไอ้เหี้ย
เออฟังไว้เฮีย
ครับผมเพื่อปรับเปลี่ยนเม็ดเงินนะครับที่ไม่บริสุทธิ์ให้เป็นเงินที่สามารถใช้จ่ายได้อาจจะมีการเปลี่ยนจากเม็ดเงินนะครับเป็นบ้านก่อนเป็นรถเป็นที่ดินเป็นหุ้นต่างๆก่อนแล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินอีกทีเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่อันนี้เรียกว่าการฟอกเงินเข้าใจไหมครับ
เออได้ได้ ฟอกเงินไว้
อ๋อเข้าใจครับ
เอ้ย เหี้ย มันเป๊ะ
นะครับและการโทษของการฟอกเงินตามมาตรา หกสิบ ผู้ที่มีการกระทำความผิดฐานฟอก
Yeah. Yeah.
เงิน
Hey, this tastes like crap.
สมคบหรือสนับสนุนให้บุคคลอื่นทำการฟอกเงินแต่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีนะครับขึ้นไปแต่ไม่เกิน ยี่สิบ ปี ปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโทษตรงนี้ไม่รอลงอาญาเข้าใจไหมครับ
เอ้ย
ครับผม
เอ้ยเจมึงโดนแน่
เอาเราเคยได้ติดตามข่าวไหมว่าจะเป็นคดีการ ฟอกเงินนะครับของทนายตั้มพวกวินเมชยาพวกอันกันตถาวร
เอ้ยทนายตั้มมาจากไหน
พวกนี้ไม่มีใครได้ประกันตัวนะครับเพราะเป็นคดีใหญ่
โอ้โหเจ
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
เหี้ย
ตรงนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าคดีฟอกเงินคืออะไร
ครับผม
ครับเราผมให้ทางเจ้าหน้าที่ติดต่อคุณนะครับเพื่อให้คุณเข้ามาดูเอกสารมาชี้แจงและดูหลักฐานทางคดีนะครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษดีไอครับติดขัดปัญหาอะไรก็ถึงไม่มาครับ
ที่ไหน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 ถามไปที่ไหน
E S I ที่ไหนนะครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษดีไอครับหนึ่งสองแปดถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ
โอ้โห
อาคารศูนย์ราชการอาคารบีครับ
โอ้ยเหี้ยพาไกลซะด้วยพากูเข้ากรุงเทพเลย
เออผมไม่
คือทำไมติดขัดปัญหาอะไรถึงยังไม่มาครับ
ผมไม่เคยไปอะไม่แน่ใจครับ
<laughs> ติดขัดยังไงวะ
ผมไปไม่เป็นครับผมไม่เคยออกจากบ้าน
อืมคือไม่เคยเข้ามาใช่ไหมครับ
ไม่เคยส่วนมากผมไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับ
ผมไม่เคยไปไหนไปไหนเองเลยครับ
อืม ตอนนี้เราเรียนอยู่หรือทำงานครับ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่ครับเรียนด้วยทำงานด้วย
ทำงานครับ
ทำงานแล้วนะครับ
แล้วก็เรียนด้วย
คือตรงนี้นะครับผู้กองเอ่อก็คือวันนี้นะครับผู้กองต้องสรุปสำนวนคดีนะครับส่งให้กับทางท่านผู้กำกับ เพื่อเซ็นอนุมัติหมายจับกุมนะครับผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ทั้งหมดมาฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหกถึงสิบแปดเดือน ตรงนี้เราเรายืนยันนะว่าเราไม่สะดวกเดินทางเข้ามา
ผมยืนยันได้ครับผมไม่
แล้วผมจะโดนจับไหมครับ
ผมไม่สะดวกไม่ทัน ไปไม่ทัน
โอ เคถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้กองจะช่วยเหลือเราเบื้องต้นก่อนให้เราชี้แจงกับผู้กอง ผ่านโทรศัพท์มือถือก่อน
ครับผม
ผู้กองจะรับเรื่องช่วยเหลือเราให้ นะครับ
แล้วผมจะโดนจับไหมครับ
เอ่อได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ครับผมแล้วผมจะให้คุณนะครับชี้แจงกับผมผ่านโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ
ครับผม
ให้คุณชี้แจงตามความเป็นจริงแล้วกันนะครับมันก็จะมีขั้นตอนการสอบปากคำก็จะมีการบันทึกภาพ
ไอ้สัตว์คนจะโดนจับแล้วโคตรชิวอะแม่งนั่งตัดเล็บอยู่เลยเหี้ย
เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานให้กับตัว ครับ ว่าผมไม่สะดวกเดินทางเข้ามา
ครับผม
ขออนุญาตชี้แจงผ่านโทรศัพท์นะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีการพูดคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็จะมีเจ้า
คน คนจะโดนตำรวจจับไปนั่งตัดเล็บไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนจะโดน
หน้าที่ที่มีส่วน
ชอบอะไร
จับแม่ง
เกี่ยวข้อง
กันด้วย
นั่งตัดเล็บอยู่เลยไอ้เหี้ย
เข้ามาร่วมรับฟังเพื่อเป็นพยานให้กับตัวเราด้วยนะครับ
เจ๊ไปเลยผมเรื่องนี้
ครับผม
ไอ้เหี้ย
ครับในการพูดคุยนะครับขออนุญาตให้คุณหาสถานที่ที่เหมาะสมในการสอบปากคำหน่อยได้ไหมครับตอนนี้คุณอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานครับ
บ้านครับ
อยู่ที่บ้านนะครับ
Yeah I'm home
รบกวนนะครับหาสถานที่ที่เหมาะสมหน่อยนะครับก็อย่าให้มีเสียงแทรกซ้อนดังจนเกินไปนะครับแล้วก็นะครับระวังบุคคลที่สามเข้ามาแทรกซ้อนนะครับเพราะเขาอาจจะชี้นำไปชี้แนะให้คุณให้การตัดสินเท็จนะครับ
กูเนี่ยแหละจะแทรกพวกมึงอยู่ไอ้สัตว์
ครับ
กูเนี่ยแหละกำลังแทรกพวกมึงอยู่
ครับ อยู่ที่บ้านครับอยู่กับใครครับ
ไม่มีครับ
แล้วครอบครัวไปไหนหมดครับ
ไม่รู้ซะแล้ว
ครอบครัวเขาออกไปข้างนอกครับ
ไม่รู้ซะแล้วไอ้เหี้ยทุกอย่างอยู่
ไม่รู้ซะ
กลับไป
ใน
แล้ว
ที่ไหนครับ
<laughs> โดนบันทึกไปหมดแล้ว
เอ่อทางแม่เขาไปหาตาที่พระประแดง
<laughs>
ส่วนอีกอีกครอบครัวหนึ่งเขาก็ ไปหาญาติที่ต่างจังหวัดครับ
โอ้ครับ
โอ้ครับ
คือตอนนี้ตัวเราทำงานที่สมุทรปราการเหรอครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับในการพูดคุยก็จะมีการยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับเพื่อเปรียบเทียบรูปพรรณสันฐานณปัจจุบัน
เฮียเปรียบเทียบรูปพรรณสันฐานด้วยเจ
นะครับว่าเป็นบุคคลเดียวกันตามเอกสารนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่บุคคลอื่นแอบแฝงขึ้นมาล่วงรับข้อมูลทางราชการตรงนี้เข้าใจไหมครับ
นะ ขอรูปตำรวจด้วยไหมครับ โอ้ยอย่าอย่าเอาแปะไว้บ้าน
ครับผม
ขอข้อมูลของคุณตำรวจด้วยนะครับผมจะได้นี่ด้วย
ในการพูดคุยกันนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปจะมีการทดสอบสัญญาณโฟนอินให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาร่วมรับฟังเพื่อเป็นพยานด้วย
ครับ
ในการพูดคุยและการจัด ผมจะส่งเอกสารนะครับรวมถึงหลักฐานรูปผู้ต้องหาให้คุณได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการสอบสวนนะครับว่าเราเจอหลักฐานอะไรมาคุณจะได้เห็นหลักฐานด้วยเข้าใจไหมครับ
ส่งมาทางไหนครับ
คุณรบกวนนะครับตรงนี้คุณมีการใช้งานแอปพลิเคชันไลน์ไหมครับ
เฮ้ย
นี่ลายด้วย
เจาะลายมันจะเจาะลาย
ไอ้
อ่านะครับเป็นไลน์ของคุณเบอร์นี้ผูกกับไลน์ไหมครับเบอร์นี้
มึงมันจะเจาะลายมึง
เฮ้ยมี
อะไรนะครับ
การเจาะลาย
เบอร์นี้ผูกกับไลน์ไหมครับ
ไม่ได้ผูกนะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ผูก
ใช้เบอร์ผูก
เบอร์ศูนย์เก้าแปดห้าหนึ่งสามแปดศูนย์สองศูนย์ได้ผูกอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ขอบคุณครับ
ไม่ครับเจบอกไปไม่ครับ
กู
ผมเอาอีกเบอร์หนึ่ง
กู กู
นะครับ
ผูกครับ
บล็อก
ผมจะได้ส่งเอกสารหลักฐานให้เราได้ดูด้วยนะครับเราจะได้เข้าใจเนาะว่าทำไมเราถึงต้องมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เออมีส่วนเกี่ยวข้องนะเจ
เออ
เยี่ย
เหี้ยเอ้ย กูหงุดหงิดแทนว่ะไอ้สัส
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะไปกูถ้ากูไปเจแล้วกูปั่นเละแล้วไอ้เหี้ย
อืม เอ่อ
เดี๋ยวตรงนี้ให้เราเพิ่มเพื่อนมาก็ได้ผู้กองของดีไลน์ให้ครับ
<coughs>
ครับผม
นี่เพิ่มเพื่อนไอ้เหี้ย
เออเพิ่มเพื่อนด้วย
อ่านะครับกดค้นหาด้วย ไอ ดี ครับ
ค้นหา
เจดูรูปไลค์รูปไลค์เหี้ยอะไรวะ
ครับค้นหาด้วยไอดี
ค้นหาด้วย ไอ ดีแป๊บนึง
เออ
ครับผมครับ
แป๊บดีสัตว์เพื่อนกูกำลังหาอยู่รีบเหรอไอ้เหี้ยฮะ
เออรีบอะ ร้อนเงินน่ะสิเราไอ้สัส
เออ ร้อนเงินเหรอร้อนเงินเหรอ
เออ ร้อนเงินน่ะสิ ไอ้เหี้ย ร้อนเงินน่ะสิ
หาเงินไม่ทันนะดิ
ทำถูกไหมครับ
ผมไม่ได้เอ่อโอเคหาได้เจอแล้ว
ทำเจอแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>
เฮ้ย
ให้เรากดค้นหาด้วย
ครับผม
ไอ ดี นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ไอ้เหี้ยหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งด้วย
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
ไอ้เหี้ย หนึ่ง
สองหกสี่แปดครับ
โคตรเชยเลยไอ้เหี้ยตำรวจไหนเขาตั้ง
เหี้ย
สอง
งี้วะ
เออไอสัตว์หนึ่งเก้าหนึ่งมันเขตกรุงเทพมาแหละถูกแล้ว
หก สี่แปด
ไม่ หมายถึง
ให้เรากดค้นหาครับ
ตำรวจที่ไหนเขาตั้งงี้วะ ไอ้เหี้ย โคตรเชยเลย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
<chuckles>
ก็หมดไปแล้วครับ
เจอไหมครับ เอ่อเพื่อนเพื่อนมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เจ เจ ใช่ไหม
ครับผม
เจเจโอ้
อีเจเจ
อ่าให้เราทักมาว่านะครับต้องการชี้แจงคดีปพันสองศูนย์ทับสองห้าหกเจ็ดครับ
ยเจเจ
อะไรนะฮะ
อ่าให้คุณพิมพ์มาว่าต้องการชี้แจง คดีปพันสองศูนย์ทับสองห้าหกเจ็ด
ต้องการรู้ที่อยู่ของมึงแล้วกูจะไปฆ่ามึง
เจ็ด
กูจะตามหามึง แล้วก็ฆ่ามึง
เห็นไหมครับผมทักไปว่าสวัสดี
ครับผมเห็นแล้วครับ
อ่านะครับแล้วให้เราพิมพ์มาว่าตามที่ผู้กองแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ
อ่า ทราบขอทราบใช่ไหม
ต้องการชี้แจง
ต้องการชี้แจง
ต้องการ
คดีปพันสองศูนย์ทับสองห้าหกเจ็ดครับ
ได้ยินไหมคดีจอดำ
ชี้
อะไรสองห้าหกศูนย์หกเจ็ดหาเฮียอะไรนั่นน่ะ
ชี้แจง
คดีจอดำเลยด้วยเจ
ขอความ หกเจ็ดครับ
ครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมีการยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับเพื่อเปรียบเทียบรูปพรรณสันฐานนะครับคุณจะได้เห็นหน้าผมผมจะได้เห็นหน้าคุณจะได้สบายใจกันทั่วสองฝ่ายนะครับ
เอ้ย เอ้ย
ครับผม
ครูไม่สบายใจไอ้เหี้ย
ครับผมเดี๋ยวรอรับสายผมผ่านแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันไลน์นะครับ
เอ็มเคเอ็มเคชอน
มีการยืนยันตัวตนกันก่อนนะครับ
ไอ้เหี้ยยืนยันตัวตนแล้ว
ครับ
ครับผมจะรอรับสายผมผ่านแอปพลิเคชันไลน์ได้เลยครับ
ไอ้เหี้ยรอแล้วสายผ่านแอปพลิเคชันไลน์ มึงไม่ปั่นแม่งวะเจไอ้เหี้ย กูปั่นอะไรล่ะ
ฟังแบบนี้ฟังคนเดียวไม่ได้หรอกเจ๊เหี้ยต้องแชร์เยอะๆไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวกูจะไปลงคลิปด้วยไอ้สัตว์มันมันชื่อตำรวจแล้วที่มันอ้างว่ามันชื่อตำรวจนะ
จำไม่ได้ไว้เหี้ยต้องไปย้อนดูคลิปเอา
<laughs> โดนกูปั่นแน่ไอ้สัตว์
เออเรื่อง เออเรื่องสำคัญอย่างนี้ฟังเดียวไม่ได้เจ๊ฟังหลายๆคนเว้ย
เพื่อนกูจะโดนจับแล้วกูไม่ได้หรอกไม่ยอมไอ้เหี้ย
เออไม่ยอมไอ้เหี้ย
เพื่อนกูโดนจับแล้วใครจะเฝ้าบ้านให้กูไอ้สัตว์
<chuckles> จะช่วยกู
โอ้ยโคตรซึ้งใจเลยสัตว์
<laughs> เหี้ยไม่ได้หรอก
เมื่อไหร่โทรมากูกูรอถ่ายหน้ามันแล้วแหละ
เอาเป็นกูอะกูตัดสายตั้งแต่มันแนะนำตัวเลยเจ๊
กูปั่นให้มันสนุกก่อนแล้วกูค่อยไปไอ้กูอะ
ไอ้เหี้ยปล่อยให้กูฝัดก่อนไม่ได้เหรอวะ
มึงเห็นมึงไม่ปั่นเหี้ยเลยนั่งฟังมันแพร่มอยู่อย่างเดียวเลยสัตว์
เออนั่น
ก็ปล่อยมันไปสิกูปล่อยมันไปสิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ชิลเกินไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยไอ้กูกูปั่นยับแล้วไอ้เหี้ย
นั่งตัดเล็บกันแล้ว
นั่งแต่เล็บตีนเราอะไรสัตว์ควรจะโดนจับแล้วยังนั่งตัดเล็บตีนอยู่เลยไอ้เหี้ย ชิวจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้อะไรวะ ดี เอส ไอ นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ search ดิมึง search ดิมึงอยู่หน้าคอมอ่ะ อยู่หน้าโน้ตบุ๊กมึงก็ search ดิ
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอ้โหเสียง
อ๋อตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อ๋อหน้าคอมนะครับเล่นเกมอยู่แล้วครับ
ครับผม
ถาม
อีแล้วรู้เว้ยเล่น
ถามพ่อมึงดีไอ้สัตว์
อ่านะครับต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพ
เกมอยู่
ไม่ไม่อนุญาตไอ้สัตว์
ครับอ่าให้เรายื่นยื่นแขนออกไปถึงช่วงแขนครับเหมือนกันแล้วโอเคโอเคครับ
ไอ้เหี้ย
สาม
อยากให้เหี้ยเจแชร์จอให้กูดูชิบหายเลยสัตว์
อ่า สามสองหนึ่งเรียบร้อยครับ
เหี้ยสามสองหนึ่ง
อ่าขออนุญาตชี้แจงหน่อยนะครับขั้นตอนการสอบปากคำนะครับหนึ่งเลยหาสถานที่ที่เหมาะสมในการสอบปากคำหน่อยนะครับ สองก็
เนี่ยพยานเยอะแยะไอ้เหี้ยพยานนั่งฟังอยู่เนี่ย
อย่าให้มีเสียงแทรกซ้อนหรือเสียงบุคคลที่สามเข้ามาในระหว่างที่มีการสอบปากคำ
ไอ้เหี้ย
เพราะบุคคลที่สามอาจชี้นำหรือชี้แนะให้เราให้การนำไปเข้าใจไหมครับ
ครับผม
ไอ้ ชี้นำชี้แนะว่า
อ่าตรงนี้นะครับรบกวนให้เราปิดเครื่องมือสื่อสารไว้ก่อนนะครับเช่นคอมหรือโน้ตบุ๊กหรืออะไรอย่างนี้ครับปิดไว้ก่อนนะครับกันสัญญาณแทรกซ้อนนะครับ
นี่ให้ปิดด้วย
สัญญาแทรกซ้อนเหี้ยอะไรบอกไปไม่มีครับไม่ได้เปิดครับ
นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้เราเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ
เกมมันเลยดูดข้อมูลมึง
อ่าให้เราเตรียมพร้อมบัตรประชาชนกับกระดาษปากกาด้วยนะครับ
เหี้ย มาจับข้อมูลมึงแล้วเจ
ทำไมวะ
เหี้ย
เออมันจะดูดมันจะดูดข้อมูลมึงแล้วไอ้สัส
โอเคครับ ให้เราเขียนไว้ว่า วางวางบัตรประชาชนไปที่กระดาษแล้วเขียนว่าสำเนาถูกต้องครับ
ปัญญาอ่อนบ่ไอ้เหี้ย
ครับคุณตำรวจ
เป็นการสอบสวนใส่สวนหาเหี้ยอะไรที่ก้นปัญญาอ่อนเลยสัตว์
ครับชื่อนามสกุลครับ
อ่าผมขอถามเพื่อความมั่นใจนะครับ ช่วยลุกขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม อะไรนะครับ
ลุกขึ้นยืนให้หน่อยได้ไหมครับ
ฮะ
ลุกขึ้นยืนให้หน่อยได้ไหมครับ
ทำไมล่ะครับ
ยืนตรงให้หน่อยได้ไหมครับ
จะดูอะไรผมนะครับ
ดูควยมั้งไอ้เหี้ย
อาพอดีสงสัยนิดหน่อยนะครับ ช่วยลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมครับ
เขาใส่เรื่องอะไรครับ
เอาก็กูจะดูอ่ะไอ้เหี้ยยืนดิยืน
ลุกขึ้นยืนให้หน่อยได้ไหมครับ
เออ
ได้ครับ
เออ
ยืนดิยืนไอ้
ตอบมาก่อนว่าต้องใส่เรื่องอะไรตอบมาเลย
แล้วเพื่อความมั่นใจว่าเป็นตำรวจจริงครับ แล้วไม่ใช่ภาพตัดต่อ
เอออยากรู้เป็น
กรุณาช่วยยืนและถอยหลังไปด้วย
อยากรู้
เออ
เอ
ยืนแล้วถอยหลัง
อยืนให้ถอยหลังไปด้วยครับไอ้แฟด
ครับผม
ที่คุณจะมาสอบปากคำผมหรือจะให้ผมสอบปากคำคุณ
อยากรู้ว่าตำรวจครึ่งท่อนเปล่าวะ
เพื่อความมั่นใจครับ
กูจะสอบปากคำมึงเนี่ยแหละไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
ความมั่นใจเรื่องอะไร
เออจะสอบประคำนั่นแหละ
เพื่อความมั่นใจว่ามันจะไม่
เออ
ไม่โดนหลอกทีหลังนะครับ
เออ
ช่วยถอยหลังมา
โดนหลอกเรื่องอะไรครับ
พอดีผมเห็นหลายเคสนะครับ ช่วยกรุณาถอย
อ่าไหนคิดยังไง
อะไร
ยังไงล่ะคิดยังไงครับ
ห้อง พอดีผมเคยเห็นข่าวบางข่าวนะครับว่า เขาใช้ภาพ
แอปใช้แอปมา
ตัดต่อมา ก็เลยขอความมั่นใจ
ใช้ เอ ไอ Intelligence นะพูดไปดิพูดภาษาอังกฤษไป
ก่อนนะครับ
ถ้าตัดต่อนะครับตัดต่อยังไงตัดต่อเคลื่อนไหวได้อย่างนี้เหรอหรือยังไง
ใช่ครับ ภาพตัดต่อไปพอดีผมอยากให้ตำรวจไม่ต้องยืนก็ได้
ใช่ครับตัดต่อแค่หน้าครับแล้วก็หน้าลอยๆไว้ครับ
ถอยหลังไปหน่อยหนึ่งได้ไหม
ถอยไปไหนให้ผมถอยไปไหน
อ่า พอ พอดีดันเก้าอี้ถอยหลังไปก็ได้หน่อยหนึ่ง
ถอย ถอยไปหน้าบ้านมึงมั้งไอ้สัส
ถอยไปไหนครับจะดูอะไรผม
ดูควยมั้ง
ความมั่นใจนะครับ
เหี้ย
<chuckles> ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร
ความมั่นใจอะไรมาเลย
เฮ้ยเหี้ยโดนแล้วโดนแล้วโดน
ครับ
อ่ะความมั่นใจอะไรตอบมาเลยครับ
แล้ว
เพื่อความมั่นใจว่าไม่ใช่ตำรวจปลอมนะครับ
เพราะคุณไม่ใช่มิจฉาชีพไอ้ไอ้ควาย
พอดีช่วยถอยหลังไปนิดหนึ่งได้ไหม
สรุปจะสอบปากคำผมนะครับหรือยังไง
เออกูจะสอบปากคำมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไม่ได้สอบปากคุณครับผผมเพื่อความมั่นใจของตัวผมเองครับ
อ่าแล้วคุณจะชี้แจงไหม
ชี้แจงครับ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู
คุณเป็นใคร
ผมแค่แบบประชาชนคนหนึ่งครับ ผมแค่
อ่านั่นแหละครับแล้วคุณเป็น
ทำให้ความมั่นใจอยู่
เป็นผู้บังคับบัญชาผมนะครับ
ไม่ครับ
เฮ้ยเออ
อ่า แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม
ไม่มีครับ
เอาแล้วมึงมีสิทธิ์เหี้ยอะไรมาสั่งกู
แต่ผมเพื่อความมั่นใจของประชาชนคนหนึ่งนะครับ
เออ
ถ้าเกิดว่าใจถ้าเกิดว่าต้องการ อันนี้เดินทางเข้ามาพบผมได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งบัตรข้าราชการไว้แล้วเดินทางมาพบผมได้เลยก่อน สิบหกนาฬิกา
เอ้ยก่อนสิบหกนาฬิกาด้วย
ไม่ทันแน่
เดินทางมาพบผมดีกว่าครับนะถ้าพูดอย่างนี้เดินทางมาพบกันเลย
เอ้ย
นะครับ
ถามถามดิแล้วคุณจะไอ้นี่ทำไมคุณจะเกี้ยวกาดทำไม
เข้าใจไหมครับ
ครับ
แล้วคุณแล้วคุณให้ความร่วมมือผมไม่ได้เหรอ
อ่าเดี๋ยวให้เราเดินทางเข้ามาพบผมนะครับ
บอกถามดิถามดิแล้วคุณให้ความร่วมมือผมไม่ได้เหรอ
ที่ไหนครับ?
ห้องสอบสวนคดีพิเศษนี้ใดครับหนึ่งสองแปดถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ
ไว้ส่งข้อมูลลงใน LINE เนี่ยมาได้ไหมครับ ผมจดไม่ได้หรอก
จดไม่ทันจดไม่ทัน
อ่าจดเลยครับหนึ่งสองแปดครับ
ไม่ ส่งเข้ามาใน LINE ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เออส่งมาเลยจดอะไรวะ
อ่าแล้วจดสิครับผมจะบอกได้ไง
อ้าวแล้วคุณก็ส่งมาสิครับในไลน์อะส่งไม่เป็นเหรอ สวนไม่ดิสวนไม่ดิสวนไม่ดิ
เออส่งมาดิส่งมาดิส่งมาในไลน์
สวนดิสวนดิ
Boy, I could use a rest.
ดี เอส ไอใช่ไหม
ครับผมหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด ถนน
ถนนแจ้งวัฒนะ
แจ้ง
เข้ามาพบกันหน่อยดิ
เอ้า
เฮ้ยพบกันหน่อยดิ
กูอยากเจอมึงเหมือนกันแหละไอ้สัตว์เอ้ย
แขวงทุ่งสองห้องครับ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เขาเขาพบกันหน่อยดีว่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโคตรอ้าวอ่ะไอ้สัตว์
เขาห้าว เออโคตรห้าวอ่ะห้าวจังเลยอะ
เหี้ยมาพบกันหน่อยดิ
เขตหลักสี่
เฮ้ยส่งข้อมูลลงไลน์ไม่ส่งไอ้สัสไม่จดแม่
ไอ้เหี้ยฉุนเฉียวเนี่ยฉุนเฉียวเนี่ย
เออฉุนเฉียวว่ะฉุนเฉียวแบบ
เออ
เกิดทันไหมครับ
ตำรวจครึ่งท่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจครึ่งท่อน
แจ้งวัฒนะ เขตทุ่งสองน่อง
<giggles>
เขตหลักสี่
แขวงแขวงแขวงทุ่งสองห้องครับ
แขวง
เขตทุ่งสองน่อง
สอง ห้อง น่อง
ไอ้สองน่องว่ะ
ครับผม
เค เอฟ ซี ว่ะสองน่อง
มาเลยนะครับเดินทางมาพบผมเลย
ไอ้เหี้ยเดินทาง
นะครับ
ภายในกี่โมงครับ
มาพบผมเลย
ตอนสิบหกนาฬิกาครับ
ไอ้เหี้ยสิบนาฬิกา
ถ้าไปไม่ทันแล้วครับ
อยู่สมุทรปราการนี้จะมาไม่ทันได้ไง
เอาก็กูถามกูเพื่อความมั่นใจกูไหมล่ะ
ถ้ามันมาทันมันมาทันอยู่แล้วถ้าคุณจะมา
เอ้าก็กูถามเพื่อความมั่นใจเผื่อรถติดไงควาย
นะครับเดินทางมาพบผมเลยครับ
เปิดเปิดมาให้กูพูดมันดิ <laughs>
เอ้ยดึงๆว่ะ
ไอ้เหี้ยตัดสายเลยเหรอ มันตัดสายเหมือนมึงตัดสาย
หรือว่าเจตัดสาย
ไอ้อยู่ไหนวะ เยอะอะไรสิบสี่แปดไอ้แจ้งวัฒนะ แจ้งวัฒนะไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ที่ไหนสัตว์
แจ้งพนักนู่นอยู่ข้างในนู่น เลยไปอีก ในเขตกรุงเทพนู้น
เก็บกรุงเทพนู้นเลย
ไอ้เหี้ยสมุทรปราการ มึงอยู่กรุงเทพไอ้เหี้ยมึงก็พูดง่ายเนาะ แม่
เออแหมเหี้ยจะหลอกให้กูเดินทางเสียเที่ยวอะดิ
<laughs> เสียเที่ยวแน่นอนถ้าไอเจไปจริงๆอ่ะพูดถึงอ่ะ
สัตว์ ถ้าไปจริงใช่ไหม ไอ้เหี้ย แจ้งวัฒนะ ไอ้เหี้ยไม่ใกล้ๆกูเลยนะไอ้เหี้ย
ใกล้บ้านเราที่ไหนอะ
เป็นกูกู <coughs> กูบล็อกบัญชีดำเลยอะเจบอกเลย
กูปั่นหนักกว่านี้อีกไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูอะ
ไอ้เหี้ยถามให้ถอยหลังเลยครับ
กูไม่
คุณเป็นอะไรเป็นสิทธิ์มาสั่งผมครับ
อ้าวแล้วมึงไปชี้อะไรมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูกูก็สวนไปอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออเหี้ยตำรวจจริงๆเขาไม่ทำงี้หรอกไอ้สัส
เออเขาต้องให้ความร่วมมือเราด้วยไม่ใช่ไอ้นี่
เออ
เออ
ไม่ใช่ว่าพูดพร่ำไอ้เหี้ยอย่างเดียวไม่ใช่
อ่า ไม่มี เอ้ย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 โยโย
มีสิทธิ์อะไรมาสั่งผมแล้วมาให้มึงทำอะไรมาให้มึงทำอะไรไอ้มึงยืนกลางแขนกลางขาเหี้ยอะไร
ให้ไปหา ไม่กูถามเขาถอยหลังไปหน่อยได้ไหมครับ ช่วยถอยหลังแล้วยืนขึ้นสักหน่อยได้ไหมครับ
อ
สรุปเขาเขาถ่าย
ทำไมคุณีไม่มีสิทธิ์เลย
เขาถ่ายรูปไปด้วยเหรอ
ฮะ
เออมัน
ไม่เขาถ่ายรูปด้วยเหรอ
มันถ่ายรูปมึงด้วยเหรอ
ไม่ ไม่รู้ กูไม่รู้
เอ้า
อ่า คุณ เอ่อ กองทุน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาดิจิทัล
<laughs> อันนั้นที่มันอยู่เหรอ
ดีไอ ดี ไอ กู้การกู้ยืม ดี เอส ไอ ไอ ดี เอส แอล กองทุนเพื่อการศึกษาเพื่อการ บลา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 
อันนั้นก็ที่ที่มันอยู่เหรอ กองทุนกู้ ยืม มานะ
What the fuck
อ๋อแล้วนั่นสถานีตำรวจแบบใหม่เหรอกองทุนกู้ยืม
ไม่แน่ใจ
<laughs> ก็ใครรู้ข้อมูลแล้วลองคอมเมนต์บอกกันมาได้แล้วเดี๋ยวผมจะ
ฮะ
ลองดูอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดูแล้ว <laughs> ส่งให้เคบอกไอ้เคมันคืออะไร ไอ้เหี้ยมันมันในนี่แหละ มันมันมัน มันต้ม
ไม่เข้าใจ ต้มยังไงวะน่ะ
ทำไม
ให้ไปหาย่าน เอ่อแจ้งวัฒนะแจ้งวัฒนะนี่ไปใกล้ๆกูเลยนะไอ้เหี้ยบอกกูไปทันแน่นอนพ่อมึง
ไปทันแน่นอน ไอ้เหี้ยพวกอยากได้ตังค์โด่งพวกอยากได้ตังค์
เย้ยอันตรายจริงเลยอะ
เหี้ยพวกงองแงแล้วอยากได้ตังค์
ไอ้เหี้ยพวกงอแง
แจ้งวัฒนะ